สอนแล้วคุณครูสอนแล้ว
สวัสดีนักเรียน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณครูสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ที่บ้านนักเรียนฝนตกไหมคะ ฝนตกไหม
ค่ะ
อ๋อที่โรงเรียน
ตกครับแต่
ไหว้แล้ว
ตอน ผมอยู่ในห้องหนาวมากเลยอะครับ
ตอบครับ
หรอ
ไหว้แบบนี้แล้ว
โอเคค่ะ
เจด้าไม่เห็นหรอกเพราะเจด้าทำงาน
นักเรียนนะคะ หยิบหนังสือเล่มนี้นะคะเล่มสีแดงนะคะอะไรนะคะลูก
บ้านคุณครูฝนตกเหรอครับ บ้านคุณครูฝนตกเหรอครับ
อ๋อครูอยู่ที่โรงเรียนค่ะต้นกล้าที่ครูอยู่ที่โรงเรียนที่โรงเรียนฝนตกครับ
ครับ
นี่หยิบเล่มสีแดงนะคะ บุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็ก
แดง
ต้นกล้าเก่งมากค่ะ
คุณครูก็ลองเปิดเสียงดิ
คนอื่น หยิบตามเลยนะครับ ให้นักเรียนเปิดหน้าที่4ค่ะ หน้าที่4นะคะ
ได้ครับ
นี้
ได้ครับครูกดหน้าที่สี่
เป็นเหมือนของคุณครูเหมียวไหมคะ
หน้าที่สี่เปิดหน้าที่สี่
ไม่น่ากันเลย หนูเปิดแล้วค่ะ
เก่งมากค่ะนักเรียน เดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บนึงให้เพื่อนเปิดก่อนบางคนยังเปิดหนังสืออยู่เลย โอเคนะคะเด็กๆนะ
ครูครับผมหาเจอแล้วครับ
โอเคค่ะเก่งมากครับเดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บหนึ่งเพื่อนเตรียมอุปกรณ์ดินสอยางลบอยู่นะครับ โอเคส่วนใหญ่เปิดครบแล้ว
ครับ
คุณครูครับหนูเจอแล้วครับคุณครู
นะคะ เก่งมากเลยค่ะลูกมานั้นเดี๋ยวเรามาเรียนกันเลยดีกว่า วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องเด็กดีมีมารยาท ให้เด็กๆเขียนวงกลม
เด็กดีมายาละ
ล้อมรอบภาพเด็กที่มีมารยาทที่ดีนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่ามารยาทที่ดีคือแบบไหน
มันเป็น
เรามาดูภาพแรกกันนะคะ ภาพแรก
ฟังคุณครูอีก
เป็นภาพ เด็กนักเรียนชายและเด็กนักเรียนหญิงกำลังไหว้คุณครู เด็กๆคิดว่าเป็นมารยาทที่ดีไหมคะ การไหว้
ว่าหนูไปโรงเรียน
ดีไหม คุณครูถามหรือฟังคุณครูอีก
ถูกต้องค่ะ
เดียว
ภาพนี้เป็นภาพเด็กดีมีมารยาทนะคะ ให้เด็กๆวงกลมล้อมรอบภาพแบบนี้
คิว
นะคะ ไหว้เป็นเอกลักษณ์ใน
ตรงเป่า
ประเทศไทยนะคะ ถ้าเด็กๆเจอผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นคุณครูหรือเป็น
วงกลม
พ่อแม่ หรือ
วงกลม
ญาติพี่ น้าอานะคะ ให้เด็กๆไหว้ทุกครั้งนะคะ
ทำตาม
โอเคค่ะ
บอกว่าต้องไหว้คุณครู
ภาพที่สองกันเลยดีกว่า
อันนี้ต้องไหว้คุณครูเหรอ
ภาพที่สองเป็นภาพผู้ใหญ่กำลังคุยกันอยู่ตรงโซฟา
อันนี้
แล้วจู่ๆก็มีเด็ก
พ่อแม่
วิ่งเล่นไล่จับกัน
อันนี้กากระบาด
ผ่านหน้าผู้ใหญ่ไปเลย เด็กๆคิดว่าภาพนี้
เป็นมารยาทที่ไม่ดี
นี่
ถูกต้องค่ะลูกภาพนี้เป็นภาพที่ ไม่มีมารยาทนะคะเพราะว่าการวิ่งตัดหน้าผู้ใหญ่
ครูครับเสร็จแล้วครับ
เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ เด็กๆควรจะ
เสร็จหน่อย
เล่นข้างนอก
เปิดแล้ว
เสร็จหน่อย
นะคะเล่นที่ที่มี
เปิดแล้ว
การจัด
เสร็จแล้วครับคุณครู
ไม่ควรเล่น แคบนะคะ นี่ค่ะ ที่สาม คุณตา อ่านหนังสือพิมพ์อยู่ห้องนั่งเล่น
คุณตากำลังอ่านหนังสือ
แล้วจู่ๆหลานชายเอาลูกฟุตบอลมาเตะเล่น
ไหน
ไม่ดี
ตัดผ่านหน้า
ไม่มีมารยาท
อันนี้ มัน นิสัยไม่ดี
ใช่บอกคุณครูอย่างนี้แต่ปี
เป็นภาพ
ครูคะมันนิสัยไม่ดีครับ
ไม่มีมารยาท
ต้องค่ะเด็กๆภาพนี้เราจะไม่ วาดวงกลมนะคะเพราะว่าเราไม่ควรเตะฟุตบอลในบ้านเวลาเตะต้องไปเตะที่ลานฟุตบอลหรือลานหญ้ากว้างๆเพราะถ้าเราเตะในบ้าน มันก็จะ
เดี๋ยวมันจะไปชนอะไรแตก
อุ้ยอันนี้ถูกปะ
นะคะ
ดูตามคุณครู
เก่งมากเลยค่ะเด็
ดูดิ
กๆเราไปดูภาพที่สี่ดีกว่าเป็นภาพ ลูก
เด็ก
ไหว้คุณพ่อคุณแม่
วงเล็บปะ
นะคะ
ฟังคุณครูบอก
ว่าภาพนี้เป็นภาพที่เด็กดีมีมารยาทไหมคะ
ต้องให้คุณครูบอกก่อนบอกว่าวงได้
มีมารยาทดีครับคุณครู
เพราะว่าแล้ว
เป็นภาพมีมารยาทดีมากเลย
แปรงฟันล้างหน้าหน่อย
นะคะ อันนี้กำลังไหว้พ่อแม่อยู่นะคะ
อันนี้
เวลาเราไหว้แบบนี้นะ
ป่ะ
เราจะไหว้ในเหตุการณ์สำคัญวัน
อืม
ค่ะ
สำคัญอย่างวันพ่อ วันแม่นะคะ โอเคค่ะให้เด็ก
คุณครูครับเสร็จแล้วครับ
เก่งมากเลยค่ะลูก
คุณครูครับเสร็จแล้วครับ
เก่งมากเลยค่ะ ภาพต่อมา ภาพที่ห้า
ทำไม เด็กคนนี้ยังไม่เสร็จอ่ะ
อ๋อ โอเค
ฟัง
ช้า
ไม่วงกลมล้อมรอบภาพนะลูก
ครูฟัง
อยู่นะ
เรียนออนไลน์แล้วเหรอ
โอเคค่ะ
เรียนตั้งแต่เมื่อไหร่
ภาพที่ห้า
เช้า
เป็นภาพ
เพิ่งเรียนวันนี้วันแรก
คุณยาย
ขอดูหน่อย
นั่งอยู่
คุณครู
ฟังคุณครูบอก
และเรา
คุณครูครับข้าวไหนครับ
บ้างเด็กๆคิดว่าภาพนี้เป็นภาพที่มีมารยาทไหมคะ
ดี
ได้แต่ว่าต้องรอมันวนก่อน
ครูถามว่ามีมารยาทไหม
ก็ค่ะภาพ
ไม่
นั่งเรียบร้อยใช่ป่ะ
มารยาทนะคะ
ใช่ นั่งสมาธิ
การนั่งพับเพียบเป็นสิ่งที่เราจะไม่
บอกคุณครูดิ
คุณครูคะมันนั่งสมาธิ
นั่งพับเพียบค่ะลูกนั่งสมาธิจะขัดสมาธิ
นั่งพับเพียบ นั่งพับเพียบ
นะคะลูก
สมาธิคือนั่งสวดมนต์
นั่งพับเพียบ
ไม่ใช่นั่งพับเพียบ
นั่งพับเพียบไม่ได้มัน
นั่งพับเพียบถูกต้องค่ะลูกไม่ใช่นั่งสมาธินะครับนั่งสมาธิมือต้องประสานกันแบบนี้นะลูกแล้ววางไว้บนตักอันนี้บนมือเขาไม่ได้ประสานกันนะคะเขาแค่วางไว้เฉยๆ
นั่งสมาธิเป็นอย่างนี้ อันนี้นั่งพับเพียบ
การนั่งแบบนี้นะคะเราจะไม่นั่งเสมอผู้ใหญ่เวลาผู้ใหญ่ นั่งเราต้องนั่งต่ำกว่าผู้ใหญ่นะคะลูกไม่งั้นมันจะค้ำหัว เวลาเด็กๆนั่งอย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่กำลังนั่งอยู่นะคะเราจะไม่แบบ สมมติถ้าคุณพ่อคุณแม่นั่งอยู่ที่พื้นเราจะไม่นั่งเก้าอี้นะคะไม่งั้นเราจะอยู่สูงกว่าคุณพ่อคุณแม่ซึ่งแบบนั้นจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะคุณพ่อคุณแม่เป็นผู้ใหญ่เราจะต้องนั่งต่ำกว่า นะคะเด็กๆ
พี่ทีมกับ
โอเคค่ะ แล้วก็
ทีม
ภาพสุดท้ายนะคะเป็นคุณตาคุณยายเหมือนกัน
ที่ชนะกันเลย อยากจบ
แต่ว่า นั่งยืดแข้งยืดขา กางขาไปมาเด็กๆคิดว่า
นั่งเหยียดเท้าไม่ดี
เป็นภาพที่ไม่ดีค่ะถูกต้อง เราจะ
คุณครูครับเสร็จแล้วครับ
เก่งมากเลยค่ะลูกเดี๋ยวฟังคุณครูแป๊บนึง
ครูครับผมเสร็จหมดแล้วครับ
เดี๋ยวเรามา กันก่อนเนาะ ภาพนี้เป็นภาพที่ไม่ดีเพราะอะไรคะเด็กๆ
นั่งเหยียดเท้า
ใช่เราจะไม่นั่งเหยียดเท้านะลูกเพราะว่าการเอาเท้าออกมาเหมือนกับเราเอาเท้า ออกมาชี้หน้าผู้ใหญ่นะคะลูกเวลานั่งเราต้องเก็บให้เรียบร้อยเหมือนภาพด้านซ้ายนะคะนั่งพับเพียบเราจะไม่กางขา
บอกครูดิ
อันนี้ถูกปะ
โอเคค่ะเด็กๆถูกหมดไหมคะ
ถูกคุณครู
เก่งมากเลยลูก
คุณครูครับ
เนาะ
น่าจะไป
เดี๋ยวเด็กๆเปิดไปอีกหน้าหนึ่งนะคะหน้าที่5
นี่
เปิดไปที่5นะคะ
คุณครูมี อีกชิ้นหนึ่ง
เปิดไปหน้าที่5นะ
อะไร
เด็กๆมีไม้บรรทัดไหมที่บ้าน
วาดได้
มีครับ
ขอตัวคุณครูวาดหน่อย
เด็กๆเตรียมไม้บรรทัดขึ้นมานะคะเด็กๆเตรียมขึ้นมาเลย
นาไปกระดาษ
ไม้บรรทัด
ถ้าปิดแอร์ไอ้ปิดไมค์
ใช่ค่ะไม้บรรทัด จะใช้มือเปล่าก็ได้นะคะแต่ว่ามันจะออกมาไม่สวยเนอะเวลาวาดถ้าเด็กๆอยากให้สวยเด็กๆก็เตรียมไม้บรรทัดนะคะ
บันทึกของโรงเรียน เร็ว
ให้เวลาแป๊บนึงอ่ะเก่งมากเลย
แล้วขอตัวคุณครูวาดก่อน ติดไง
เดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บนึงเพื่อนวิ่งไปถือไม้บรรทัด
ป้าแต่ว่าเดี๋ยวหนูเลือก
ไหนแล้ว ชูขึ้นมา
จะ
ครูเหมียวก็
เอาอันไหน
ฟังครูฟังครู
ใคร ครูเหมียวบ้างคะ ไม้บรรทัดใครมีบ้างเอ่ย
มีแล้วครับ
ไม้บรรทัดครับ
มีคนชูขึ้นมาบ้างแล้วมีแล้วเหมือนคุณครูเหมียวเลย
ใคร
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาทำกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมสุดท้ายกันเลยนะคะ
ครับ
ได้ค่ะ
คำว่าบ้านมีลักษณะอย่างไร ให้เด็กๆอ่านคำตามคุณครูและสนทนานะคะ ภาพแรกนะคะเป็นภาพบ้านอิฐชั้นเดียวนะคะเราเรียกบ้านแบบนี้ว่าบ้านชั้นเดียว
บ้านชั้นเดียว
บ้านชั้นเดียว
บ้านชั้นเดียวก็คือมีหนึ่งชั้นนะคะ
เดียว
บันไดนะคะเด็กๆบ้านชั้นเดียวนะคะ
<laughs>
เป็นบ้านสองชั้นนะคะอ่านพร้อม
บ้านสองชั้น
บ้าน
บ้านสองชั้น
สองชั้น
สองชั้น
เก่งมากค่ะ บ้านใครบ้างคะที่มีบ้านชั้นเดียว เด็กๆบ้านเด็กๆเป็นยังไงบ้างคะ บ้านชั้นเดียวหรือเปล่า ไหนลองชูมือซิคนไหนมีบ้านชั้นเดียวยกมือขึ้น
แล้วก็อีกว่า คุณครูครับแต่ผมมีบ้านชั้นเดียว
ต้นกล้ามีบ้าน
บ้านชั้นเดียว
ใครมีบ้านสองชั้นบ้างคะบ้านสองชั้นคือต้องทำบันไดก้าวขึ้นไปสองชั้นนะ บ้านคุณครูเหมียวเป็นบ้านสองชั้นนะคะ
เรามีบ้าน
บ้านใครมีบันได
ชั้นหนึ่ง ใช่
ลูกค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมสุดท้ายกันเลยนะคะ เด็กๆเห็นบ้านแล้วใช่ไหมคะให้เด็กๆนะคะออกแบบบ้าน จากไม้บล็อกตามจินตนาการและระบายสีภาพให้สวยงามค่ะ เด็กๆนะคะใช้สี่เหลี่ยมนะคะหรือสามเหลี่ยม รังสรรค์บ้านออกมานะคะลูก ใครบ้านชั้นเดียวก็ทำหนึ่งชั้น ใครมีบ้านสองชั้นก็ทำสองชั้นนะคะใช้ดินสอค่อยๆวาด หรือใช้ดินสอวัดไม้บรรทัดนะคะค่อยๆตีเส้นคุณครูเหมียวจะวาดให้ดูนะคะคุณครูเหมียววาดตัวบ้านเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็หลังคาสี หลังคาสามเหลี่ยมนะคะมีประตูบ้านเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆของเด็กๆไม่จำเป็นต้องเหมือนของคุณครูเหมียวนะคะเอาตามบ้านของหนูเลย บ้านของคุณครูเหมียวนะคะอย่างนี้ใครมีบ้านสองชั้นก็ทำสองชั้นนะคะลูก นะคะ แล้วก็คุณครูเหมียวจะมีหน้าต่างด้วยนะคะ เมื่อกี้เป็นบ้าน1ชั้นนะคะเรามาดูบ้าน2ชั้นกันบ้างวาดยังไงนะคะ คุณครูเหมียวใช้เมาส์วาดฉะนั้นก็ จะเบี้ยวนิดนึงแต่เด็กๆมีไม้บรรทัดเด็กๆก็ใช้ไม้บรรทัดนะคะ ของอย่างนี้คือบ้าน2ชั้นนะคะมี สี่เหลี่ยมทับกัน2อัน ด้านชั้นที่1มีประตู ชั้น2มีหน้าต่าง2บานแล้วก็มีหลังคาเป็นหน้าจั่วนะคะ โอเคค่ะเด็กๆน่าจะมีความคิด ไอเดียในการวาดภาพแล้วนะคะ คราวนี้เด็กๆก็ลองไปวาดของตัวเองดูระบายสี พยายามวาดให้ใหญ่ๆนะคะลูกเวลาระบายสีจะได้สวยงามถ้าเราวาดเล็กเวลาระบายสีมันก็จะเละเทะนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ
ระบายสี ให้ต่างๆกันนะลูกเห็นไหมในภาพตัวอย่างก็มีทั้งสีแดงสีฟ้าสีเหลืองสีเขียว นะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวคุณครูเหมียวให้
หน่อยเสร็จแล้วค่ะ
เด็กๆ ไปออกแบบบ้านในฝันของเด็กๆนะคะ แล้วเสร็จแล้วเด็กๆต้องอย่าลืมระบายสีนะคะลูกไม่ใช่วาดมาอย่างเดียว เอาให้สวยงามเข้มๆเลยนะคะลูกเดี๋ยวคุณครูเหมียวให้เวลาเด็กๆไปทำนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูเหมียวขอลาไปก่อนนะคะเด็กๆเดี๋ยวตอน 11 โมงพบกับคุณครูท่านถัดไปนะคะ เด็กๆระบายสีให้สวยงามแล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งเข้าไปในกลุ่มไลน์เพื่อที่คุณครูประจำชั้นจะได้ตรวจดูนะคะ คุณครูเหมียวขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
คุณครู bye bye ค่ะ
เอาให้สวยเลย
บ๊ายบาย
เอาบ้านใหญ่ๆเลย
บ๊ายบาย ค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ